สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับ Dawn redwood หรือผมจะเรียกว่าสนแดงจีนนะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Metasequoia glyptostroboides นะครับ ตัวนี้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศจีนนะครับ ทางตอนกลาง ชอบอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ ดินต้องมีความชุ่มชื้นสูงนะครับ ตัวนี้ในหน้าหนาวจะสามารถผลัดใบได้นะครับ เหมาะสำหรับนำไปทำบอนไซ เพราะว่าสามารถแตกตาได้ทั้งต้นเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ในตระกูลไซเปสนะครับ เป็นตระกูลแล้วก็อยู่ในตระสกุลใกล้ๆเคียงกับ redwood นะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในสาม redwood นะครับ redwood จะมีสามชนิดนะครับ ก็คือ Giant Redwood Coastal Redwood และตัวนี้นะครับ Dawn redwood นะครับ